สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรัสรวีปิญญวัฒนะ รหัสนักศึกษา หก สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ สาม ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ราชภัฏสวนสุนันทาสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ คณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำเคสโทรศัพท์จากดินไทยที่เราเป็นคนปั้นเองแล้วก็ออกแบบนะคะสำหรับวันนี้เราจะสอนทำเป็นเคสลายกะเพรากุ้งค่ะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งที่เราทดลองใส่ให้ดูนะคะว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้ สามารถใช้งานได้จริงนะคะทุกคน ใช้ก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำแล้วก็วัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ อย่างแรกก็จะเป็นเคสมือถือแบบใส ไม้ผสม แก้วผสม สีผสมเรซินค่ะ ก็จะมีสีขาว เหลือง ส้ม น้ำตาล และก็ดำนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้จะเป็นน้ำยาเรซินค่ะ ด้านนี้จะเป็นวัสดุที่เราต้องใช้ค่ะ ก็จะมีไข่ดาว ใบกะเพรา พริก กุ้ง ข้าวนะคะ แล้วก็เม็ดพริกค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะทำการผสมน้ำยาเรซินโดยการใส่ A กับ B ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ แล้วก็คนๆๆจนมันใส แล้วก็ไม่มีฟองอากาศค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำแก้วมาทั้งหมด สามใบ แล้วก็ตวงในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ เราจะนำไข่ดาวที่เราปั้นไว้แห้งสนิทแล้วนะคะ มาทาด้วยเรซินสีใส ให้ทั่วๆด้านหลังของไข่ดาวเลยค่ะ อย่าทาเยอะเกินนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้มันเยิ้มออกมาได้นะคะ เมื่อเราทาเรซินทั่วแล้วนะคะ ก็วางลงบนเคสได้เลย แล้วก็กดกดกดเขานิดนึงนะคะ ให้ ไม่มีฟองอากาศอยู่ด้านในค่ะ ต่อไปเรซินแก้วที่สองนะคะ ผสมสีขาว แล้วก็คนคนคนนะคะ ผสมจนกว่าจะได้สีที่เราคิดว่ามันโอเค แล้วก็เสมอกับสีข้าวของเราค่ะ อันนี้เราจะใส่สีเหลืองเข้าไปนิดเดียวนะคะ เพราะว่า ข้าวของเรามันค่อนข้างติดเหลืองนิดนึง เมื่อเราได้สีที่ต้องการเรียบร้อยค่ะ ก็เทลงเคสได้เลยค่ะ โดยเราจะให้ด้านล่างเป็นข้าว แล้วด้านบนจะเป็นกะเพรากุ้งนะคะ ก็เกลี่ยๆแบบนี้ให้ทั่วๆค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำเม็ดข้าวที่เราปั้นเอาไว้ค่ะ มาเทลงบนเรซินได้เลยนะคะ โดยเราจะให้ด้านล่างเป็นข้าวแล้วด้านบนเป็นกะเพราค่ะ เทจนไม่เห็นรอยว่างของเรซินค่ะ ให้ข้าวปกคลุมให้หมดเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาผสมน้ำของกะเพราค่ะ ก็จะใส่สีส้ม สีน้ำตาล สีเหลือง แล้วก็สีดำลงไปนะคะ คนๆผสมจนเราคิดว่าสีเนี้ยโอเคแล้วค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อเราได้สีที่โอเคค่ะ แล้วก็มาเทราดลงบนเคสของเราได้เลยค่ะ รอบแรกจะเกลี่ยบางๆก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ เอากุ้งมาวางได้เลยนะคะ จัดองค์ประกอบตามใจชอบของเราก็จะมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะคะ ต่อไปก็จะเอาพริกนะคะมาวางลงบนกุ้งได้เลยค่ะ โดยจะทาเรซินที่ด้านหลังพริกนะคะ เพราะว่าจะได้ช่วยในการยึดเกาะให้แน่นขึ้นค่ะ เรซินเราจะเปรียบเสมือนกาวนะคะ หลังจากนั้นก็นำน้ำกะเพรามาเทราดบนกุ้งได้เลยค่ะ ให้มันเยิ้มๆเหมือนกะเพราของจริงค่ะ หลังจากนั้นก็จะโรยพริกนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรา อย่างสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นเม็ดพริกนะคะ ก็พยายามวางตรงจุดที่ยังว่างอยู่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะลงเรซินไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อทำให้ใบกะเพราพริกหรือว่าเม็ดพริกที่เราโรยไปเมื่อสักครู่เนี่ย มันไม่หลุดค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเคลือบด้วยเรซินสีใสค่ะ เพื่อไม่ให้ตัวดินปั้นของเราเนี่ยนะคะ เปื้อนเวลาที่เราเอาออกไปใช้งานจริงนะคะ แล้วก็ทำให้เขากันน้ำด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เคสกะเพรากุ้งของเรา ยังไงขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ บ๊ายบาย